สวัสดีครับ ตอนนี้เราก็อยู่ที่ เดอะมอลล์โคราชครับ วันนี้เราก็ จะมา รับ bib ครับ รับ bib งานวิ่งมาราธอนครับที่ด้านหลังของเราก็จะ ประมาณนี้ เดี๋ยวเราจะเข้าไปรับ bib ด้านในครับ นี่ก็เป็นบรรยากาศ ช่วงที่มารับ bib ป้ายหมายเลขวิ่งครับ ก็จะประมาณนี้ ครับด้านในเดี๋ยวเรา จะให้ดูด้านในครับ นี่ครับด้านในก็จะประมาณนี้เดี๋ยวเราเข้าไป ดูด้านหน้ากันครับ นี่ ด้านนี้ก็จะเป็นจุด แผนผัง ต่างๆครับ คือ นี่ครับเสื้อ เดี๋ยวเราไปดูป้ายนะครับนี่ อันนี้ก็จะเป็นป้ายสำหรับ ฟูลมาราธอนครับ 42.15 กิโลเมตร ป้ายต่อไปก็จะเป็น 21.1 กิโลเมตรนี่ครับ นี่ก็จะเป็นแผนผังการวิ่งครับ ก็เป็น 10 กิโลเมตรที่เราจะวิ่งครับก็จะประมาณนี้ อันสุดท้ายป้ายตรงนี้ก็ 5 กิโลเมตรครับ นี่ครับอันนี้เป็น ฟันลัน 5 กิโลเมตร ครับ สำหรับ งานนี้เราจะวิ่งนี่ครับตัวนี้ 10 กิโลเมตรครับ นี่ เดี๋ยวเราเข้าไปรับ บีบ ด้านในป้ายหมายเลขก็ จะอยู่ทางด้านนี้ครับ เดี๋ยวเราเข้าไปรับป้ายเลยดีกว่า <coughs> อันนี้คือ ตรวจสอบ ขอโทษครับขออนุญาตถ่ายหน่อยนะครับ ขออนุญาตอันนี้เป็น 5 หรือ 10 กิโลเมตรครับ
10 กิโลเมตรค่ะ
ครับ ครับตอนนี้เราก็มารับบีฟครับ น้องพนักงานก็กำลังตรวจสอบ หมายเลขของเราครับ บรรยากาศด้านใน นะครับ
รอสักครู่นะคะ อันนี้นะคะก็จะเป็นแผนของวันพรุ่งนี้นะคะ ก็จะมีตารางเวลาค่ะ
ครับ
สำหรับ 4 กิโลสำหรับ 10 กิโลนะคะ ควรมาก่อนตี
ครับ
4นะคะ
ครับ
นี่ก็จะเป็น map นะคะ ที่ใช้ในการวิ่งกิโลก็จะตรงนี้
อ๋อ ครับ
อันนี้ก็จะเป็นการเดินทางนะคะ ถ้ามาด้วยรถส่วนตัวสามารถมาจอดที่ เดอะมอลล์ได้ค่ะ แล้วหลังจากนั้นก็จะมีรถ
ครับ
ไปส่งที่จุดสตาร์ทค่ะ
ครับโอเคครับ
สามารถอ่านรายละเอียดได้ค่ะ
ครับ
อันนี้เช็คชื่อดูนะคะว่าถูกต้องหรือเปล่าค่ะ
ถูกต้องครับ
ค่ะแล้วนี่จะเป็นไซส์เสื้อนะคะ
ครับ
เสร็จแล้วนะคะ พี่สามารถ นำเสื้อนะคะ ไปเช็ค bib ตรงนั้นค่ะ เพื่อดูว่าชื่อของเราอยู่ในระบบแล้วหรือเปล่าค่ะ
อ๋อตรงนี้ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ ตรงคอมพิวเตอร์ตรงนี้ค่ะแล้วก็นำใบเสร็จตัวนี้นะคะ
อ่า
ไปรับ gift voucher ตรงนั้นค่ะ ก็จะมีของสัมมนาคุณ
ครับผมโอเคครับขอบคุณครับ
ค่ะ ค่ะ
เดี๋ยวเราเข้าไป เช็ค ชื่อ ครับ
วางได้ครับ
ครับผม ครับ
ตรวจสอบรายชื่อด้านบน
ครับ
เรียบร้อยก็นำสลิปไปแลก gift voucher ด้านหลัง
ครับขอบคุณครับ เดี๋ยวเราไปแลก gift voucher ด้านหลัง ตรงไหนเอ่ยตรงไหนครับตรงนี้ครับ ขออนุญาตถ่ายหน่อยนะครับ
ค่ะ ขอใบเสร็จนะคะ
ครับผม
หนูมีใบสีแดงหนึ่งใบค่ะ อันนี้นะคะจะเป็น gift voucher ของทาง Decathlon ชั้นหนึ่งนะคะ
ครับ
สามารถซื้อสินค้า 500 บาทขึ้นไปจะได้ส่วนลด 50 บาทค่ะ อันนี้สามารถใช้ได้ที่เดอะมอลล์โคราชเท่านั้นนะคะ
ครับ ครับ
แล้วก็ใบสีแดงนี้จะเป็นของสปอร์ตมอลล์ค่ะ
ครับ
สามารถใช้ได้ตามสาขาข้างล่างนะคะ
ครับ
ซื้อสินค้า 3,000 บาทขึ้นไปจะได้รับส่วนลด 500 บาทค่ะ ตามร้านที่ร่วมรายการนะคะ
ครับ
สามารถถามพนักงานได้ค่ะ
ครับ ครับผม
แล้วก็ใบเสร็จอันนี้ค่ะ สามารถนำไปรับเป็นกระเป๋าแบบนี้ค่ะ ได้ที่บูธ M Card ชั้นหนึ่งค่ะ
อ๋อครับ
ตรงลานกิจกรรมข้างล่างค่ะ
ครับ
เรียบร้อยค่ะ
ครับ
สามารถลงบันไดเลื่อนด้าน MK นะคะแล้วก็บูธอยู่ขวามือค่ะ
ครับ เอาใบเสร็จไปแลกใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ เอาไปได้กระเป๋าใบนี้ค่ะแต่ว่าเขาจะใช้1
ครับ ครับ
point นะคะ สามารถลงไปใช่ค่ะ
อ๋อหนึ่งพอยต์
เดี๋ยวข้างล่างเขาจะสอนอีกทีหนึ่งค่ะเรียบร้อยค่ะ
ครับขอบคุณครับครับ ครับโอเคครับตอนนี้เราก็ รับ นะครับ บีบ แล้วก็เสื้อมาเรียบร้อยครับมีบรรยากาศภายในงาน ก็จะประมาณนี้ครับบริเวณจุด รับบีบที่ห้างเดอะมอลล์โคราชครับ เราก็วันนี้ ก่อนวันวิ่งครับ ก่อนวันวิ่งวันหนึ่งเราก็มารับบีบครับ ครับบรรยากาศ ภายในงาน รับบีบรับหมายเลขวิ่ง ก็ช่วงนี้ก็ใกล้เวลาปิด แล้วครับใกล้เวลา หยุดให้บริการก็ประมาณทุ่มหนึ่งครับก็คนก็ มาเรื่อยๆครับ ตรงนี้ด้านนี้ก็จะมีรถไฟ วิ่งครับ นักวิ่งก็ น่าจะเยอะพอสมควรครับวันนี้ก็ เป็นช่วงสุดท้ายแล้วครับ ก็เหลืออีก30นาทีจะ ปิดให้ บริการรับ บีบรับหมายเลขแล้วครับ ก็นักวิ่งก็มาเรื่อยๆครับนี่ ก็จะเป็นประมาณนี้ครับโคราชมาราธอน 2023 นี่ครับ ไปตรงนี้ก็เป็นระยะ 42 กิโลเมตรครับ เป็นฟูลมาราธอน ครับ ก็จะประมาณนี้เดี๋ยวเราเข้าไปดู ลืม ครับลืมถ่ายตัวนี้ให้ดูครับ ตรงนี้เดี๋ยวเราไปดูเหรียญ ที่ จะได้รับในงานวิ่งครับ ทางด้านขวามือที่เราเห็นตรงนี้ก็จะเป็นระยะ 5 กิโลเมตร แล้วก็ มาสีเหลืองทองตรงนี้ก็เป็นระยะ 10 กิโลเมตรครับ สีฟ้า ก็ระยะ 21 กิโลเมตรแล้วก็สุดท้ายก็เป็นระยะ 42 กิโลเมตรฟูลมาราธอนครับ นี่ครับ ก็จะประมาณนี้ครับ นี่ก็เป็นเหรียญที่ จะได้รับหลังจาก เข้าเส้นชัยครับ โอเคครับ โอเคครับหลังจากที่เรารับบีฟมาเรียบร้อยเราก็ วันนี้ก็ไปขอไปพักก่อนครับเดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าเจอกันงานวิ่งครับ ครับหลังจากภายในงาน โอเคครับเดี๋ยวกลับมาเจอกันในงานวิ่งครับ